เวียกเฮ็ดงานมานำความทุกข์ความยากเฮ็ดงานอยู่โรงเลื่อย
โดยโดย
โดยโรงเลื่อยหลักสิบเฮานี่แหละ แล้วก็มาเห็น กันกับเพิ่นก็ได้เอากันเลย
โอ้อยู่กันจักปีแล้วบ่พัด
อยู่กันสิบปลายปีแล้ว
อ๋อ
โดย
มีลูกนำกันเป็นสามคนเนาะ
แม่น
อืมก็เลย อยู่พี่เลย
อยู่พี่เลย
อืมเมื่อบ้านกับบ่มีหยังบ่หรือว่ามีบ่
เมื่อกะ บ่มีหม้องอยู่หม้องเช่าแหละดินก็บ่มีอะไรจ้ะ
เออพาลูกไปขอทานเด้อจ้ะบัว
อยู่ใช่น่ะ
งานบุญช่วงเฮือบ่เนาะ
อยู่ อยู่บนสูง
อืมคิดได้ได้จังพาลูกไปจังซั่น
บ่มีเงิน
บ่มี
มีเงินสาวพันกีบเด้
เออ
เราก็เลย เราก็อยากเข้าแน่เนาะเราก็ ตัดสินใจเฮ็ดเราก็
เจ้าไปเที่ยวบ่
โดยเราไปเก็บปองเบียร์แหน่แล้วก็ไปลิ้นน้ำแหน่นะ
อ๋อก็เลยว่าเออเอาแนวนี่แหละแล้วมีคนให้อยู่บ่ล่ะจ๊ะ
มี
ได้หลายแต่บ่
ได้หลาย
เออ เออ แม่นไม้เบิดบ่จ้ะบ่
ฮะ มาหยังก็
โอ้
ไปหมากระทะขายหมากกระทัน
ขายหมากระทัน
โดย
อ่ะน้องล่ะตอนนี้ไม้เพิ่นนะ
อืม ไม่ได้เห็นแต่โลนละ
เอ้ยบ่ได้พอกันโดนกันเนาะทางงูเนาะอ่ะอุ้มน้องแน่ลูกอ่ะ อุ้มมาแน่น้องนี่ลูก น้องเจ้าบ่ โอ
ของจะบ่บ่
้
อืม
เอ้า ลูกไผซั่นน้องโม
ลูกของไอ้พัดเด้อ
ครับ
บ่ผู้ใหญ่นะ
ลูกของเอื้อยอุ
โอ้โห เข้ามาในหมู่บ้านบ่จำชื่อบ่ได้หรอกเนาะใช่บ่เนาะ
แม่น
เอาบ๊ายบายว่าซั่นลูกเอ้ยบ๊ายบายว่าซั่นเนาะ อืมจังได๋ขายหมากกะทัน
โดย
ขายดีอยู่บ่เนาะ
ขายดี
โอ้ใช่ทั้งไปนะ
ใช่แล้ว
ใส่โล่นี่เบิ่งสะบัว
โดย
อืม
ใส่โล่นี่
โดย
อืม แล้วบัดนี้ ได้เท่าไหร่น่ะ
ได้สองแสนปลาย
โอ้มื้อนี้ไหน
โดย
โอ
แบบ
้
หมากอันหยังเก็บ
ทงเท่าไรน้องหลานจังได้ฮอดทง
ทงสิบพัน
ทงสิบพัน
โดย
เก็บเอานำนี่บ่
ได้ได้สองแสนเท่าไรก็
สองแสนปลาย
ถือว่าเศร้ากว่าทง
โดยเจ้าเอ็ดถุง
ใส่ไปได้เนาะ เอาลูกไปนำบ่เนาะ
โดย
โอ้ลูกก็ไปนำก็ใส่ได้นี่แหละนำกันเลย
โดย
โอ้ยเนาะ ลูกก็กินนมเจ้าของบ่เนาะ
โดย
ใครอยู่ดอกเนาะกินนมมา เอาเอง
แม่นแม่น
แต่ว่ากินนมชื่อโอ้ยบ่หวานบ่ไหวเด้
โดย
ใส่เป็นเพิ่นอีกนมอีก
อืมอ่ะน้องโง่แก้ขนมปันเล็กๆน้อยๆนะลูก
โดยขอบใจ
เดี๋ยวอ่ะปันกันเด้อแก้ปันกันลูกล่ะ
อันพ่อเพิ่นได้สัก
ปะแล้ว
ปะ
โดย
เลิกกัน
มาแก้ให้ลูกน่ะเพิ่นอยากอยู่นะในห้องผู้ใดเนาะ
โดย
อยากอยู่ว่าล่ะ
เพิ่นบ่ได้มาเยี่ยมยามลูก
โอ้
อยากคือกัน
ใจเย็นน้องโมใจเย็น
ใจจ่อยเลยเนาะ
อือกูเนี่ยตาบัว คนละสีเลยลูกกับน้องโม
ในแนวพอบ่
ขาวเนาะพ่อขาวว่านาง
คนดำ
คนดำคือกัน
ดำนะสาบัว
ในแนวได้ค่ะ
อ๋อขาวได้ลูกคนเนาะ อืมเอาปันกันลูกอ่ะเฮ็ดได้เอานะ เดี๋ยว
ใจกัน
แกแกให้น้องน้อยแน่โอ้ยแล้วเดี๋ยวดูขี้ดินนี่อุ้มขึ้นแน่ลูกอุ้มน้องขึ้นแน่ ขึ้นเตียงได้สิตกบ่ด้วยได้ไรนี่
อย่างเป็นข้านะ
แม่ย่านเพิ่นตก โอ้อาสบายดีเด้อเด้อ
ได้พอได้บัดนี้เลยสบายด
เดี๋ยวเราสิย่างไปเบิ่งีทางบ่อพัดเนาะ
คนลูกคนมันเฮา
ดูคนมันเพิ่น
หมวกนี่ก็บ่ได้ใส่หยังนะแบบหัวนี่บ่ได้ใส่หมวกเลย
เอาอยู่ชื่อ ซา อ่า
ให้ดอกคนไปตัดอ่า มาเอาอันยังก็มัน
น้อง เอาไว้ลูกกินอืมกัน กินข้าวกินน้ำกับหยังน้องหมูมื้อนี้
กินข้าวกับหมี่ ลวกหมี่
เออเลยเลยบัดเบิดมากระทันเด้ฉันน้องสิไปขายหยังบัด
อยู่บ่ฮู้
เออ
ไปไปอยู่ใช้
อยู่พุ่นแหละอยู่
แม่บ่
โดย
อ๋อแต่บัดเจ้าเมื่อยามเมื่อทางไหนเนาะ
ทางมาทางนี้
เมื่อทางถนนใหญ่น่ะ
โดย
อ้าวมันบ่มีทางลัดบ่
มี
ทางญาติบ่
โดย
มาเก็บมากระทันอยู่พี่บ่
โดย
อุ้มลูก
ลูกหาป้าอยู่ในนี้แล้วก็ไปเก็บหมากกะทันนำบ่าว
โอ
อืม้ใช้ใช้เบิ่งแต่เวลาไป
ให้เอื้อยเบิ่ง
เออ
อืมให้เพิ่นเบิ่งให้
เวลาสัตว์มากระทันเก็บแล้วก็แม่นเพิ่นเบิ่งให้เพราะว่าถ้าเกิดเพิ่นก็มีลูกน้อยเนาะ
โดย โดย
แบบจังไดแบบ เอาไปขายน้ำกันได้มาแบ่งกันบ่ดูว่า
แซ่บบ่หั่นล่ะ
โดย
เออ แต่ว่าบ่แซ่บนะ
คิดว่า คนต่อคนนะสาวบุญตา
ใช่นะ
แบบ ขายไปขายน้ำกันได้มาแบ่งเงินกัน
โดย
พอได้ซื้อได้จ่ายเนาะ
โดย
ไม่ได้สั่ง ไปใช้ทางเอ้ย
สิออกไปซื้อเสื้อผ้ามาให้เพิ่นมัด
โอ้ใช่ใช่ฟังบ่
บ่ได้อัน บ่ได้เอาตอกมัดเนาะ
อ่าคุณเล่นเนาะน้องหมูเนาะยามขาอ่าน้องไม้เนาะโตคุณเล่นเนาะล่ะ
โดย
อืม
ยามนั้นไผสิเอาเด็กน้อย
แม่แม่เอาให้อยู่บ่เนาะหรือว่า
ช่วงนั้นเราเอาให้อยู่
อืม
แต่ อันน่ะเราคาเวียกอะไร เห็น เราเห็นเฮือนให้อ้ายเราแหน่ แต่ก็บ่มีเวลาเอาลูกเรา
เออ กินเป็นบ่น่ะ
โดย
มันบ่ตกบ่
อืม
เอานี่
รู้จักกินบ่หน่อยๆจักเดือนแล้วเนาะ
หกเดือน
เออ กำลังคานเนาะกำลังคานแล้วบ่
ยัง
กำลังของ โอ้เป็นแต่ซื้อมาอยู่ได้ใช่บ่ กินแบบสันเนาะ
ผู้ใหญ่หมดก่อน
นะคุณยายเบิดก่อนเบิดละ เออเออเดี๋ยวฮะน้องหลานได้จ้ะเอาขนมกันแน่ แน่ระวัง เพิ่นบ่กินขี้ดินบ่เวลาเขาปล่อยนั่นนี่นะ
อยากกินคือกันหั่นแหละ
เออล่ะ
แม่เบิ่งอะนะเนาะ
จ้าเอ๋ อืมเนาะระวังเลยกินหมากกระทันคาโคได้ แม่นอยู่นี่หมากกระทันเหียไปอยู่นี่เนาะ อ่าอ่า อืม
ตัดผมลายเนาะ
แซ่บบ่เนาะกินบ่ลูก เอ้ว่าซะ โดยเห็นไหม โดย ฮอดแล้วว่าขวบยังบ่
ยังแต่เป็นฝ่าย
เออ นี่ ให้มันก็ย่างได้เลยเนาะ
ขับมาจากอาบน้ำไปเพิ่นเอา ปล่อยเลยเนาะ แต่นี่แหละป่าอัน
น้องก็นาครับ
แม่ที่มาบ้านนอกเขา
แต่คอยลำบ่ได้เสียวยังได้ขอยยังเป็นกินหมากกระทันนะสาวบัว เฮ้ย
มีฮอดอัน
แม่เราไปเฮ้ย
มีฮอดหอยเนาะ
ว่าแล้วก็ก็ญาติอยู่กับช่องมึงอะไรเนาะ ยังลูกน้องโม่บาดเอาไปเพิ่นนั่ง จะน่ะรู้จักเก็บอีกเด้อ เออเออชื่อยังน้อง
มน
น้องมน
โดย
โอ้ โมแล้วก็มนเนาะ
เอามาให้แน่
พอบ่ติดต่อมาเลย บ่ได้มีคาดองมาซะเนาะเวลาเลิกลาบ่บ่ทันแต่งกันบ่ เออ
ห่างกันบ่
โดย
เลยแยกทางกันไป
โดย
ตอนนั้นเห็นน้องโมเขาเบาลีบ่ไปขอเจ้าบุญชงเฮือน
โดย
พาลูกไปขอทานได้จ้ะบ่
อยู่ใช่ไหม
งานบุญชงเฮือบ่เนาะ
อยู่บนสูง
คิดได้ได้จังพาลูกไปจังซั่น
บ่มีเงิน มีเงินสาวพันกีบเลย
เออ
เราก็เลย เราก็อยากเข้าแน่เนาะเราก็ ตัดสินใจเฮ็ดเราก็
เจ้าไปเที่ยวบ่
โดยเราไปเก็บปองเบียร์แหน่แล้วก็ไปลิ้นน้ำแหน่นะ
อ๋อก็เลยว่าเออเอานั่นนี่แหละแล้วมีคนให้อยู่บ่ล่ะจ๊ะ
มี
ได้หลายแต่บ่
ได้หลาย
เออ เออของแนวขอได้เนาะเพิ่นก็ให้ได้นะ แต่ว่าเฮาได้ตัวลูกเฮาเนาะ
โดย
ตอนนั้นลูกเพิ่นยังน้อยๆเลยเนาะ
โดย
ได้บ่ได้จักเดือนได้บ่สามเดือน
หาเดือน
ได้ห้าเดือน
โดย
คนเฮาเนาะก็เลือกเกิดบ่ได้พี่น้อง เลยตัดสินใจแต่แต่ตอนนี้ยังคิดอยู่บ่
โดย
ว่าสิคิดอยากไปอีกนะ
บ่
บ่อยากคิดอยากไปอีก ไปเนาะ
โดย
ความคิดเพิ่นบ่มีเงินเราอะไปโละงานแบบเงินเช้าพัน
อยากกินข้าวอ่ะอยากกินข้าวอยากกินน้ำแน่
ถ้าจะว่าโคนี่เจ้ากล้าว่าสิมีคนให้อยู่บ่เวลาเขายืมเขาแล้วสิประมาณว่าโคกินแน่จังซี่นะ
เราบ่กล้า
เออบ่กล้าโคเนาะ
โดย
ถ้าโคก็จะว่าเพิ่นสิให้อยู่บ่ใช่ไหมล่ะสาวบัวเนาะ
แม่น
เออบ่กล้าโค บ่เป็นหยังเนาะน้องโมเนาะ
โดย
เจ้ามาพี่คู่มือบ่เนาะ
โดย
เออ
เก็บไปขายกูมื้อ
โดย
เบิดมากระทันหมู่แหละเพิ่นสิเฮ็ดหยังแหละหาเลงจำเนาะนะ
โดย
ช่วงนั้นบ่มีบ่ไข่หมดดอกมันแดง
ก็มี
มีไข่มดแดงอันตรายได้สาวบัวสิเอาลูกบ้าไว้ใส่เนาะ อ้าเบิ่งนี่ ขาเพิ่นน่ะนะ เป็นมัดอยู่กินแต่นมอย่างเดียวอะนะ
กินข้าวพร้อม
โอ้
จักเดือนแหละ
เนาะ
หกเดือน
อืมหกเดือน
อืมคิดว่ามันจะบ่เปิด ป้าปีใหม่อ่าเพิ่นก็มีอัน กว่าเฮาอีกได้สาวบัวเอ้ย เนี่ยว่าเขาเอิ้นนะ วันคริสต์มาสแล้วนะ เพิ่นเอามาติดนะ
เอาเงียบ
ทางนี้ห้องพระเราเลยห้องพระเรา
ของพระละบ่
โดย
อันนี้ห้องของนอนเพิ่นบอก
โดย
เอ้าตะกี้เพิ่นคือนอนนี่
เราก็บ่ฮู้นำเพิ่นเด้
อืมอันนั้นห้องนอน
โดย
ที่ห้องพระเพิ่น
โดย
โอ้
อย่ามานอนทั้งนี้แล้วบ่บัด
แล้วก็นอนข้างนั้น
ตะกี้นอนทั้งนี้ทั้งนี้เฮ็ดเป็นเชียงมาบัดนี้ก็เฮ็ดเป็นห้องบัดนี้นะ
โดย
ลูกตกเลย
เออถอยมาถอยมาแล้วเด้อนาง
ไปเบิ่งมันบ่าวพัดเพิ่น
บ่าวพัดก็เลยนางเด้อ
โดย
สบายดีล่ะ
โดยสบาย
สบายดีเด้อน้องหละสบายดีโดยโดย
สิไปหาเบิ่ง ทางบ่าวพัดเพิ่นเฮ็ด หยังได้เฮ็ดข้าวหมักทั่วบ่
ใครอยู่ดอก
อืมเอ้า
เพิ่นมีบอลตัด
ป้าสาวบัว มึงนี่ หมักแตง หมักทั่ว ผักหอมพี่น้องเอ้ยเนาะอืม
งามเนาะ
งามงาม
คนขยัน
อืม ของเจ้าเบิดบ่อ้ายนี่ เออสบายดีเด้อ
สบายดี
โดย อ้ายคืองามแท้เอายังใส่ขี้ฝุ่นบ่
สาวบุญตา
โดยหึ ใช้
กำลัง
หมักแตงนะ
แต่งขาว
อืมผู้สาวบัวตารักแท้นี่ เห็นห้องหมักแตงบ่พัด
ป้าคุณตั้งผู้
อืม
หมากขาว
อ้าคักอันนี้เนาะนี่ ข้าวหมกถั่ว
โดยให้เพิ่นขึ้นตามอันนี้
โดย
เฮาก็ เฮ็ดเฮาแล้วก็ยังได้ตัดไม้มาซักอีก ซักให้เพิ่นขึ้น
แบบนี้แล้วบ่
แม่น
คือว่าหมกถั่วบ่คือหมกแตงบ่
แม่นเพราะเพิ่นสิเป็นเครือยาวกว่า โดย
โอ้หมกแตงกระดูกได้น่ะเนาะ
แม่น
บามึงโคตรคือเก่าวะ
เพิ่น โฮดกูมื้อเลยจังแม่นจังได๋ก็โฮดแหละ เพราะว่าเพิ่น
คือยังชุมอยู่
เพราะอันนี้นะโฮดช่วงสิบโมงเช้า พวกเฮาก็ไปมักกะทันแหน่ โฮดสวนแหน่
แต่ถ้าว่าเป็น
กระทั่งแถวนี้เบิดละติเนาะ
เป็นนี่จะเอาไปขายใช่ไหม
โดย อันนี้ก็เฮาเลาะขายแถวแถวบ้านก็ได้
เราไปเรื่อย
ขายอยู่ห้านแคมทางก็ได้ โดย
ถั่วเนาะ
เราไปเรื่อยก็เบิดเอง
โดย
คนขยัน
ใครใครก็ว่าว่าว่าพัดคือกระเทยนะจ๊ะบัว
เพื่อลูกและเมีย
แม่น
เจ้าว่าจ๊ะบัว
บ่แม่นแต่ข่อยเนาะ
ใครก็ว่าบ่
หลายคนแม่นหลายคนก็ว่า
โอ้
โดย
แล้วบ่ว่าลูกกันซ้ำบ่
ลูกสามคน ลูกสาม
สไตล์เพิ่นแนวนี้พี่น้องเนาะ ครั้งแรกเลยได้โอ้ได้ลมแล้วนะอายุเท่าไรก็
โดย สาม อายุห้าหน้าปกติสามสิบสอง เพราะว่า แม่เฒ่าเป็นแม่เฒ่าเป็นผู้เลี้ยงตั้งแต่น้อยๆก่อนแม่เฒ่าสิเสียแม่เฒ่าบอกว่าอายุเกิดเฮาเกิดน่ะ เก้าเอ็ดเก้าสองเก้าสองแม่เฒ่าบอกว่าเกิดเก้าสอง ก่อนเพิ่นสิเสียเนาะ บัดนี้ผู้ดีแม่เฒ่าเสียแหละ แม่เพิ่นเอาไปอยู่นำ แต่ตัวที่ซัมมโนตัวเลขตัวนั้นแม่เฒ่าน่ะมันบ่ฮู้บ่เห็นเนาะ มันบ่เห็น แต่ก็ให้เพิ่นค้นคืนเพิ่นก็บ่เห็น บัดนี้หลังจากหันมาก็แม่เฒ่าแม่เพิ่นก็ได้ไปเฮ็ดซัมมโนตัวเลขใหม่ และเพิ่นก็บ่ได้ถามอายุเฮาว่าเฮาเท่าใด บัดนี้เฮากลับคืนมาเบิ่งซัมมโนตัวเลขอยู่ในอัน บ้านนำแม่มื้อวานนี้เนาะ ก็ไปเพิ่นไปใส่เก้าสามปีเฮาเกิด
เก้าสามกะเท่าไรสัก
แม่น ก็อยู่ในประมาณสามสิบเอ็ดเนาะสามสิบสามสิบเอ็ดเนาะ
สามเอ็ดเนาะโอ้เพิ่นเป็นน้องนะบัว
เพิ่นเลยไปใส่เฮาในนี่เฮาเลยบอกว่าเอ้าเจ้าคือบ่ถามเฮาก่อนเฮ็ดซัมมโน เพราะว่าเฮาบ่ได้อยู่นำเพิ่นเด้ เพราะว่าแม่เฒ่าบอกเฮาก่อนแล้วสิเสียนั่นเฮาเกิดเก้าสอง เกิดเก้าสองอายุเฮานี่ก็อยู่ใน
สอง
สามสิบสองปีเนาะ
โดย
แม่นบัดนี้เพิ่นได้เฮ็ดผิดแล้วก็อย่าแล้ว
ตามนั้นแล้วเนาะ
ก็เฮาก็เอาตามนั้น
เขาฮู้จักกับพ่อ
ปีเดียวหนึ่งเนาะบ่เป็นหยังดอก
แม่น บ่ว่าเพิ่นนั้นเฮาเกิดนั่นแม่เฒ่าบอกกันเฮาเกิดนะเก้าสองเดือนแปด เฮาจำแต่ว่าแม่เฒ่าบอกเฮา เก้าสองเดือนแปด บัดนี้แม่เพิ่นเลยไปเฮ็ดชัมมโนใหม่ไปไปใส่เฮาเก้าเก้าสามเดือนห้าบัดนี้นะ เพิ่นน่ะบ่ได้ถามเฮาบัดนี้น่ะแม่นเพิ่นแล้วบอกว่าแม่บ่ฮู้แล้วว่าแม่บ่ได้เป็นคนเลี้ยง ก็ต้องเก็บแทนที่เพิ่นสิถามเฮาหั้นนะเพิ่นเลยบ่ถามเฮาก็ว่าเอออย่าแล้วมันแล้วแล้วก็แล้ว แม่นเฮาก็บ่จักแนวเว้า
อ่าผู้บ่พัดกับเมียนี่ห่างกันบ่อายุ
อายุสิ เท่าๆกัน โดย
เกิดเป็นผู้หญิงเนาะเกิดลูกเกิดเต้าก็เลยคืออายุหลายเนาะ
โดย แม่นปกติเฮาก็สามสิบสองปีแต่ว่าแม่เพิ่นไปใส่อยู่หั่นแล้วเฮาก็สิเอาอยู่สำมะโนนั่นแหละ
แม่
แม่น
พ่อพัดเป็นคนบ้านใดขอถามก่อน
บ้านกัวดำคำสั้น
เออขอดับคำสั้น
โดย
เป็นไปได้คือเลยมาอยู่นี่ค่ะ
อ๋อมาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานมานำความทุกข์ความยากเฮ็ดงานอยู่โรงเลื่อย
โดยโดย
โดยโรงเลื่อยหลักสิบเฮานี่แหละ แล้วก็มาเห็น กันกับเพิ่นก็ได้เอากันเลย
โอ้อยู่กันจักปีแล้วบ่พัด
อยู่กันสิบปลายปีแล้ว
อ๋อ
โดย
มีลูกนำกันเป็นสามคนเนาะ
แม่น
ก็เลย อยู่พี่เลย
อยู่พี่เลย
เมื่อบ้านกับบ่มีหยังบ่หรือว่ามีบ่
เมื่อกะ บ่มีหม้องอยู่หม้องเช่าแหละดินก็บ่มีอะไรจ้ะ
เออไอ้หน้าแต่กล้าบ่มีเลย
ไร่นาตะกร้าบ่มีแต่เบื้องเบื้องต้นมันก็มีอยู่แต่กี้ก็แต่แม่เฒ่าปั้นให้แม่เพิ่นก็มี
โดย
เพิ่นก็คือว่าแหละอยากได้รถถอกรถไถมาเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
อืม
ไปยืมเงินยืมคำมาแล้วก็เพิ่นก็ใช้ผ่อนบ่ทันแล้วเขาก็เอาเบิด
โดย
ทั้งรถถอกรถไถทั้งดินไร่ดินนา
อืม
เพราะว่าแม่เพิ่นก็ยืมเงินหลายหม้อง
โดยโดย
ธนาคารก็สิบปลายล้าน
อันนี้เป็นอะไรเกี่ยวกับ
แล้วก็ มายืมเงินทั่วไปอีกรายบอกรายวันอีก
อืม
ก็เฮาก็บ่จักแนวเว้านำเพิ่นแล้วก็อย่าแหละปล่อยไปเฮาว่า
นี่แหละเนาะเหตุผลที่อ่าเราพักเพิ่นบ่ได้กลับบ้านพี่น้อง
แม่น แม่น
กลับไปก็กลับไปยังเฮาบ่มีเนาะที่เฮาก็บ่
แม่นเฮาก็
มีแต่มาหาเอาไหม
เหลือเลย
แม่นเฮาก็หาไปกินไป
แต่ว่า บ่พัดได้ที่แล้วที่แม่นบ่
แม่นได้แล้ว
โอ้ ยังแต่หาผู้เพื่อนผู้ชานบัด
แม่น
อืม แต่ยังดีเนาะ
โดย
ผู้ใหญ่ทางใดบ่พัดเอง
อ่าเพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ทางพู้นต่างประเทศอยู่พุ่นแหละแต่เพิ่นบ่ได้ประสงค์ออกนาม
โอ้
โดย
ดีอยู่เนาะเพิ่นก็เป็นของน้ำ
โดย เฮาก็เฮ็ดไป
ยังบ่ได้ปิดดินจะเทื่อบ่แต่ง
ที่อยู่ใช่น่ะบ่พัดที่เจ้า
ย่าง อยู่อยู่โพนสิม
โอ้ บ่แม่นเนาะแถวบ้านหนองทงนี่เนาะ
บ่มีอยู่โพนสิม
เบิดแล้วบ่แถวนี้น่ะ
มันยังมันก็แพง
โอ้
แต่ว่าถ้าเจาะน้ำเจาะหยังนี่ก็คือ มีน้ำอยู่บ่
แม่นเพิ่นเจาะเลย
เจ้าละบ่
แม่น
เออถือว่าบ่พัดอยากไปเฮ็ดอ่าพักเฮ็ดหญ้าอยู่เพิ่นก็ได้
มีแต่ แม่นมีแต่เฮาก็
ยันว่าแบบเพื่อนเพื่อนของอ่า ของน้องสามีเนาะ
โอ้ น้ำแห้งเด้
น้ำแห้งค่ะ
ชัดจกจ้วกออกโพนสิม
อยู่โพนจิมเลยบ่
แม่น ออกไปทางบ้านเพิ่นก็ไกลเติบ
ออกไปทางบ้านสงบ้านเกษตรบ่
มันออกไปทางหลังโรงเรียน ทางข้างไปทางน้องนกเต่า
โอ
มันอยู่เลาะข้าง
้ นั่นแหละนั่นแหละทางไปบ้านเฮาก็ได้เด้อสะบัว
แต่บ่ฮอดน้องเต่าโดย แม่น
แม่นบ่
แม่น
อืม เออดีใจนำจ้ะเนาะแต่มีแต่ว่าคอยเฮ็ดคอยสร้างไปหั่นแหละบ่พัดเลย
โดย
คนเฮาเนาะ ก็สิผ่านมาได้แต่ละคน <laughs> ถ้าว่าเมื่อบ้านมีไร่มีนาก็พอเมื่ออยู่เนาะบ่พัด
แม่มันบ่มีหยังเราก็บ่อยากเมือ บ่มีหม้องเฮ็ดหม้องสร้างคือเก่า แม่เพิ่นก็
แต่ว่าคนในนี่มีแต่บ่พัดไปจักปลูกผักกันอยู่
แม่เพิ่นก็ปลูกอยู่เพิ่นก็ปลูกเล็กๆน้อยๆแต่เราได้ปลูกหลาย
เออ เออจะปลูกหลายกว่าหมู่นะว่าสิว่าซั่น
แม่น
อืม อันนี้เหลือกินเท่ากับขายเนาะ
แม่นครับ
ก็ได้
ปลูกพอได้เก็บขาย
โดย
พอเราปลูกเราก็เฮ็ดอะลีเฮ็ดจนว่า บ่ได้อยู่
แต่สมมุติว่าอันเพิ่นบ่ให้อยู่นี่ก็ต้องย้ายไปอยู่ดินเจ้าของนั่นเนาะ
ย้ายแม่นย้ายย้ายไปอยู่ดินตัวเอง
ก็บ่ได้มีแต่ว่าเพิ่นบ่ได้มาบอกแล้วว่า
แต่นี่ก็ยังยังบ่ได้ยินข่าวยินข่าวใดๆ โดย
อยู่ไปก่อนเนาะเพราะว่าดินในนี่งามหลายเนาะว่าผ่านน้ำปลูกข้าวปลูกหยังก็คือว่าคักได้อค่ะบ่เอ้ย
โดย แม่น พวกก่อนเราสิเฮ็ดนี่ก็ เรายู่น้ำมานี่ก็เราก็หดก่อนได้
แต่ขุดนะ
ถอกไว้ก่อน
โอ้ให้ดินมันอ่อนอยู่ลุ่ม
แม่นใช่มันก็ขุดบ่ลง แม่นมันแข็ง เราเราเอาน้ำหดเบิดแล้วก็มื้ออื่นเช้าเราจั่งมาขุด
โดยพี่น้อง อืมฮดฮดโดนแต่บ่
โดย แม่นก็หดแต่ตอนแลงยามมื้อเช้าเราจั่งมาขุด
มาไว้เนาะ
แม่นมาดินไว้
โดยโดย
คันเราตั้งใจขุดแล้วบ่ได้
ช่วงนี้ เก็บหมากกระทันขายนะ
แม่น
ถือว่าได้หลายอยู่เนาะเงินนำมากระทันนี่
แบ่งกัน
ก็พอได้ซื้อข้าวแล้วก็
คู่คู่เท่าไหร่
โดย
คู่เท่าไหร่ แบ่ง
แม่นกันนะผู้หนึ่งแปดสิบ
แล้วแต่ได้บ่
นอกจากหั้นก็เราก็เพิ่นก็หาก็ไปขายมื้อนี้แหละ
โอ
แต่กี้น่ะก็ว่าสิให้เมียขายอยู่ร้านก็พอได้อยู่มื้อละสองแสนแสนปลาย
้ โอ้
และน้องโมเลยว่าเพิ่นบ่มีเงินซื้อเพิ่นเพิ่นลูก
โอ
เพิ่นน่ะอยากเอาไปขายแล้วเราก็เลยว่าเออเอาก็เอาไป
้ โดยโดย
ก็แล้วแต่เจ้าเราก็ให้เพิ่นมื้อนี้เจ็ดสิบพันแล้วก็
เออ
ให้เมียแหน่แล้วก็ฮ้องก็ไปซื้อแจ่ว
คือสิเมื่อแล้ว
ซื้อแจ่วผงซื้อถุงยาง
โดย
แม่นเราก็สิมาหักไว้ตัวนี้
แม่นแม่น
แจ่วผงแจ่วหวานแล้วก็ถุงยางเด้
เออเพิ่นมาขอไปใช้เนาะว่าซั่นซะ
แม่นเราก็อีต้นเพิ่นแม่นก็บ่
แบ่งกันเนาะ
อืมทางบ่ถูกบ่เพิ่นใช้เพิ่นเพิ่น
อิงตามเพิ่น ใส่เพิ่นเพิดมื้อนี้เราให้เพิ่นเจ็ดสิบพัน
โดย
เพิ่นก็สิเอาไปขาย
มีพอได้เพิ่นกินนมเนาะให้กินนมเจ้าของ
แม่น
มันเจ้าของ
ถ้าว่ากินนมซื้อโอ้ยบ่ไหว
อืม
ก็อีต้นเพิ่นก็บ่ให้เอาไปขายก็จักสิเฮ็ดแนวใดเพิ่นอยากไป
โดย
เราก็เลยให้เอาไป
อื ม
มื้ออื่นนี่ก็สิเอามาแล้วก็สิให้เมียนั่งขายแหน่ถ้าเพิ่นอยากเอาไปก็สิแบ่งให้เพิ่นครึ่งหนึ่ง
ดีว่าเป็นเนาะ
จักสิบ สิบปลายถุงอยากเอาไปก็เอาไป
ยังบ่ได้แท้สินะบ่พัดหักเรือสี่ห้าสิบให้เรายังไทยเนาะ
แม่ไม่ได้ขายเจ็ดสิบพันอีต้นเพิ่น
ถุงละยี่สามสิบก็เอาไปหั้นนะ
แม่น
อันอยู่ในแถบนี้ได้จ้ะสมบ่แถบ
แม่นมันส้มเราต้องไปเอาอยู่พุ่นมันออกส้มๆหวานๆ
เออ เอ
เวลาเรายำนะ
อ
ตรงไหนเฮาเฮาขึ้นไปเอาบ่
เรามีไม้เกาะๆเด้
สั่นแล้วบ่
แม่นสะเหลาลงมาเลย
เอาผ้ายางไปยังบ่พัดโตกลง
มันยาก <laughs> ฮุบลุงพุงพัวแม่น เราก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอา
อืมต้องได้เก็บเอา
เก็บใส่คุแม่นแล้วก็มาล้างสองน้ำ
อืมโดยโดย
ทำความสะอาดเพิ่น
ไปสหายบ่พัดทางนี้ซะให้เพิ่นเฮ็ดเวียกซะสะบัว
เขาเจ้าก็นั่นบ่ เจ้าก็เก็บ ไปชันเจ็บคือกันบ่คนแถบนี้ก็
บ่มีมีแต่เฮาขาย แม่น
นั่นแหละเขาว่าให้บ่าวพัดเฮ็ดเวียกซะ
เพราะว่าขายมาแต่ใด
โอ้ย
โดย
มาเยี่ยมมายามเป็นครั้งแรกได้นี่
โดย คือท่านก็เป็นหมักถั่วอันนั้นก็สิเป็นหมักถั่วตั้ง
เออเออเอาไปไปไปเบิ่ง
พวกเฮาก็ยังสิหดสวนนั่นแหละสิอันนั้นแหละ
เอาไปไป
โดย
เห็นนะบ่น้ำนะบ่พัด
แม่นใส่ล้อ
แต่เพิ่น
แม่นก็เป็นแตง
เบิ่งว่าเจาะก่อนเอาเจาะอีกแล้วเจาะอีกแล้วตาบัว
หากะใหญ่ โดย เฮ็ดไป
อ๋อคือว่าคู่โขเราบ่พัดเนาะ
แม่น
อืมปวดผักบุ้งเพิ่น
นี่ก็เป็นถั่วพุ่มตัวนี้คือสิบ่ได้ใส่ข้าง
ขายน้ำที่บ่พัดพักน่ะ
บ่ได้ใช่บ่ตัวนี้
ขายได้ไหมสิซื้อซอย
บ่ได้ใส่
อาจจะสิบพันต่อหอมโบก
โดย
ตาบัวเนาะ อุดหนุนเรากันเด้อผักชีผักหยังเอาเช้าไป
นี่ นี่ก็ เป็นหมากเบิดแล้วนี่
มาอุดหนุนเพิ่นก่อนพี่น้องเลย
เด้
อุดหนุนด้วยเจ้าข่อย
เจ้ามีอยู่บ่
เพื่อนข่อยมี
อ้าวอ้าวจักสาวพันเด้อวางพัดเด้อ
เด้ เอากะ
อ้าเจ้าต้องเอานี่ที่เอาอันนี้ผสม
หึ เอาผักชี
แกง
เอาดิไปออมเนาะ
แกงอ่อม
มีแต่คนแถวนี้แหละเพิ่นมาขอเฮาก็ให้เพิ่นคือผัก
โอ้
เอาเจ้าบ่ได้อันเอาไปขายบ่พันหอม
บุ้งคือกัน บ่
โอ
เอาคือบ่ลองเอาไป้ขายดู
เฮาปลูกไว้ว่าไผอยากเขาก็นั่น
ก็ท่านก็สิเปลี่ยนใจเอาแต่ผักหอมเอาตัวนี้ยางละ ยางละหน่อยเอาเป็นสิบพันเอาผักบุ้งสิบเด้อ
โดย
ข่อยสิเมื่อพัดผักบุ้งไฟแดงไฟแดงผักบัว
แม่น ผักบุ้งเฮาปลูกธรรมชาติได้
เออ
อันนี้นะ
ว่าไฟเขียวว่าเอาไปตลอด
คือสิโฮดนี่ก็อันนี้ก็เป็นผักบัวแบงนี่ บัวแบงปลูกแม่นพอได้เก็บว่าสิลกหญ้ามื้อใดก็บ่ได้ลก
อ่ะว่านั่นก็เฮาก็บุงปลูกไม้เนาะ
มื้อน่ะ แม่นสิให้เมียมาลกอยู่ โดย เฮ็ดไป
เจ้าวัดบ่ได้อันบ้านผักกาดนั่นเนาะผักกาดอันที่คั้นส้ม
ถั่วตั้งบ่บ่พัดนี่
แม่น
โอ้สมโพน่ะ ก็สั้นล่ามแหละของตัวธรรมดานี่
เด้ เพิ่นก็ขึ้นดอกบ่ได้เด้ เพิ่นเด้ คือสิดกอยู่เฮาก็
โอ้ย
ดูแลเพิ่นน้ำในเพิ่นเพียงพอเด้
เดี๋ยวซ้ำ
แม่น ขายอยู่แคมทาง
ไปมาได้ซื้อของถั่วซอยลาวคนนั้นมาบัดหนาเนาะ
เอาไปเลย โดย กะตัวนี้ก็คือผักเบิดนี่ก็สิลงหมักแตงเบิดเลยได้
อ๋อ
ลงมาแตง
แม่นสิลงหมักแตงเบิด
เจ้าคือบ่อันบ้านผักกาดนึงอันที่คั้นส้ม
หว่านเฮาคั่นส้มแม่นคั่นส้มไปแล้วเทื่อนึง
ไก่ตด
คั้นส้ม
คั่นกินโดย และผักเลยเสียไปใส่โซนนั่น
โอ
จักสองสามนะ
้
ไก่เขาเฮ็ดมุนเบิดผักงามบ่งามเบิดสองนานสามนาน
แต่งามเจ้าบ่ได้อัน
เอาลกลกบ่พัดมาสิ
แม่น โดย
ทำกัน
ยังหลายอยู่ได้หมักแตงถึงก็ยังบ่ได้ใส่ข้างนี่
เออ
คันเป็นนี่กระดกเติบได้แต่ละซาปลูก
มาปลูกขายตอนเช้า
โขเลยเนาะ
ซาปลูกแต่ละปี
อืมหันดิ
แม่นซาปลูก
ผูกโขได้ได้ชาบัว
โดย
เด้พี่น้องเอ้ย ก็ปลูกกินเป็นเด้อเจ้าว่าปลูกเองนะ
แม่น
คันอยู่ใกล้ข่อยใส่ไปปลูกให้ได้ ปลูกกินดกเนาะ
ปลูกแต่ละปีนั่น คันเก็บอย่างเทื่อหนึ่งเฮาปลูกหลายเนาะเทื่อสามทั้งสี่
โอ้
ปลูกอยู่เทิงน่ะ
โหดเนาะเจ้าว่าสิได้เอง
แม่น อันนี้ก็ยังบ่ฮู้เพิ่นว่าสิเป็นแนวใด
โบน่าจะได้อยู่น่ะทุกขอเลย
เลย
คือเขาโฆษณาแท้นี่ นี่แต่ละขอละขอพี่น้องเนาะ
เพิ่นก็
ขอจีก็เป็นจี
แตงขาวจังได
แม่นแตงขาว
ประมาณจักมือจังสิได้กินเลย
ก็สิโดนเติบเลย
ประมาณครึ่งเดือนเนาะ
ประมาณครึ่งเดือนโดย
โดย
แม่น
บ่ได้แต่สิมาถึงเลย
<laughs> โดย
เลย ดีผักบุ้งธรรมชาติ
แม่น นี่บักบุ้งงามเนาะ
โดย
ฮะปลูก หว่านทำมาขี้แบ้นี่
เอา
มึงนี่ เพิ่นว่าคือบ่เอาปุ๋ยมาใส่ใส่หยังเขากินเอง
อุ้ยบ่ใช่บ่ใช่ปลอดสารพิษดีแล้ว
ขี้แก่เบาเสียงเอามาให้กับผู้ที่เบิดเลย
อืมแล้วกะเพราบ่
เผาใส่นี่ แม่น
กินเองเนี่ยบ่ต้องใช้ก็ได้
สิไปเก็บอันสิไปเก็บขี้งัวมาเมียนอีก
บ่ผักหอมนี่ถ้าว่าเจ้ามาขายกับผักบัวนี่
เอองัวมานอนบ่
แม่น
ไปนั่งขายตอนเช้าตอนยังตลาดเช้าเนาะ
เด้
ได้อะ
เฮาก็ลองปลูกลองเบิ่ง
ผักที่เราผักหอมเพิ่นบ่ได้มีปุ๋ยได้ใส่
แม่นมันเหลืองๆออกเหลืองๆเนาะ
แม่ยามันติดมือก็บ่เป็นหยังได้บ่ผัด
มันออกเหลืองๆแม่นมันออกเหลืองๆคือนี่นี่มันก็เหลืองเว้ย
โอ้ยสิลกบ่ไหนเด้บ่ไหนก็แย่งค่ะบัวบัด งามเนาะเขาปลูกหยังก็ อ่ามักได้จังเฮ็ดได้งาม
แม่น
เนาะ
เฮามัก
มักอยู่บ่จ้ะบ่
เฮามักปลูกมักหยังนะ
ปกติข่อยก็มักปลูกอยู่แต่ว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลานะบ่ครับ
เป็นเนาะมากิน มากิน
อืม
แต่บ่มากินโอ้มีหยังไก่โตดบ่ว่าผักหยังมัน
แม่นไก่
ตายสาบัวตายตัว
เบิด เฮาก็บอกผู้เจ้าเพิ่นแล้วว่า
ไก่ไผ
ถ้าเฮือนลุงพุ่น
เออเพิ่นเลี้ยงไก่โอ้ผู้หนึงเลี้ยงไก่ผู้หนึงปลูกบ่ไหวเด้นี่
แม่น แม่น
จะได้มาเต็มเจ้าได้หนึ่งค่ะเป็นมาก่อนโอ้ยเนาะ
แม่นรักษาอยู่เดี๋ยวนี้บ่ได้ไปไส
ยาวหลายเด้อพอกินพอ
เอาน่ะมาให้ในเด้อเฒ่าทงยาง เฒ่าก็จักอยู่ไสเฒ่าก็ได้ ทงยางมาให้แหน่
เอาไว้ขายคนอื่นน้ำเจ้ามัดขายตลาดนัดก็ได้เด้บ่ผัด
แมวไปดิน
แม่นได้อยู่
โอ้ยให้มันยาวแท้
กับผักบัวนี่
เท่ากับ
ถ้าว่าขึ้นแล้วก็
แม่นมันติดกันเด้
วงปลูกไม้แล้วก็ผักหอมนี่ว่านว่านไปเรื่อย
มันผักหอมเจ้าต้องมีตลอดบ่ผัด
แม่น
เราต้องใส่เด้ พอแล้วหันก็ได้ พอได้ไม่ใส่อัน
ทงยางมาเนี่ย เอายางมาใส่พวกนี่
ใส่น้ำกันเด้อนะ อันเด็ดทงบ่ผัด อันเด็ดในข้าวมันเกงจ้ะ
อืมมีเลยเฮ้ยไผสิมาเตรียมปิดหมักแตงข่อยบัดนี้
เออถ่ายได้เตรียมถุงมา
คือใส่ <laughs> คือใส่ถุงถ่าเลยเนาะ
หลักฐานเนาะแบตเตอรี่สิเบิดแล้วบ่พักเลยบัด
โดย
สิได้จบคลิปแล้วบัดให้ค่ะบัว
ให้เป็นลูกค้าก่อนเนาะ
ให้เป็นลูกพักก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เอากันก่อน กำลังใจให้บ่พักพี่น้องเด้อ
ให้เมียให้เมียไปขายตอนเช้า บางคนเขามักแบบแกงอ้อมแกงอย่างเงี้ย
อืม แม่น ว่าใส่เพิ่นลกไปขายอยู่นำหมักกะทันอยู่เพิ่นน่ะบ่ได้ออก
อ๋ออ่ะทุกคนบ่พักเด้อสบายดีเด้อ
โดยสบายด
สบายสบายดี
โดยโดยีให้เป็นลูกค้าก่อนเนาะ
โดย